สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ค่ำๆบรรยากาศดีเลยนะคะเนี่ย อืม เดี๋ยวดูพ่อปล่อยน้ำลงมานะคะ มันจะถึงเท่าไหร่ น้ำพุ่งเนาะโอ้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอดูน้ำก่อน มันจะลงมาหรือเปล่านะคะนู่นคุณพ่อปล่อยอยู่ด้านบนนะคะนู่น สายยางมันพับหรือเปล่า อันนั้นก็ลูกชายนะคะสองคนได้ย่าอยู่ นู่นค่ะ ให้เขาได้วันละ ได้วันละแถวก็ยังดีนะคะ นี่ ก็แดดร่มลมเย็นแล้วค่อยมาทำถ้าแบบมันแดดร้อนก็โอ้แดดมากเลยนะคะ มันทำไม่ได้ นี่ตอนนี้รอน้ำพ่อลงมาอยู่ อันนี้เป็นสายน้ำพุ่งเนาะค่ะป้าดน้ำพุ่งคืองามแท้บัดนี้ โอ้พุ่งสูงจังเลยเนาะ อ้ายแม่ไม่เห็นนะนี่ตรงนี้มันไม่พุ่งนะพ่อ ต้องมาแก้ไขสงสัยไอ้นี่มันตันรูน้ำค่ะ ก็เห็นพุ่ง ฮะ ค่ะมันน้อยเลยมันไม่ออกเลยน้ำมันพุ่งน้อย จริงๆด้านล่างมันจะพุ่งแรงกว่าเพื่อนนะคะแต่ เดี๋ยวคุณแม่จะให้พ่อมาลูบตรงท่อน้ำนี่มันมันตัน ถ้าไม่ตันนี่มันแรงนะคะน้ำ อันนี้ชุ่มมากเลยค่ะนี่ อันนี้น้ำเอ่อมันน่าจะตันนะตรงสายยาง นี่ค่ะสวยงามเดี๋ยววันหลังเราจะย้ายแล้วก็ยกไปฝั่งนู้นเอาเอาใส่ให้ทุก ทุกร่อง เนาะ โอ้น้ำพุ่งแล้วค่ะพี่แต่มันไม่พุ่งเข้าไผ่เด้ <laughs> มันมันจะพุ่งเข้ามันพุ่งเข้าข้างนอกนะนี่ โอ้นะคะสวยแทบไม่เห็นเนาะ มันไม่โดนแดดแล้วมันแทบไม่เห็นเลย
มีไผอยู่บ่ครับ มาขอเข่าครับ
<laughs>
มาล่ำขอเข่าครับ อุ้ย ฮะ พ่อ ได้มาจากไหนนี่
เอาก็เอามาจากบ้านนู่นแล้ว
โอ้พ่อมีขนเทียมด้วยไหม
อันนี้น้ำพุ่ง น้ำพุ่งน้ำพุ่ง
โอ้
ใส่ไผ่ค่ะ
เจ้าหัวคิดเจ้านี่แบบสุดยอดเลย ถึงว่าเจ้าได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
โอ้เจ้าก็ว่าไปเนาะ
เอา
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้นำผู้ที่มีหัวคิดสร้างสรรค์
อันนี้นะหนูว่าพ่อมันมันตันค่ะเดี๋ยวต้องลูบๆหน่อยมันเป็นไอ้นี่
อ๋อ เอาเข็มมา เอาเข็มมา
เอามาจิ้มใหม่เนาะ
พ่อบอกเอาเข็มมา
อ้าว ฮันเดออกละเด
เข็มพ่อเด้มีอยู่ได้พ่อ
ออกแล้วนะ
เข็มไงพ่อแทงเลย
เนาะมันรูน้อย
โอ้อันนี้ไผ่อะไรนะพ่อไผ่อะไร
ไปช้างมน
ไผ่ช้างมน
ไผ่ช้างมน
ค่ะ
ที่เขาทำกระท่อมน่ะนะ
เอาเขากินเขากินหน่ออยู่บ่หรือกิน
กินหน่อแล้วก็อันใช้ลำค่ะ
และวันนี้น้ำน่ะเป็นตัวเก็บกักได้ใช้ไหมน่ะถังนั่นน่ะ
ก็อันนี้แหละค่ะเอาลงมานี่เพราะว่าเอา
ก็ปล่อยลงมาจากถัง
ผมมันแรงขนาดนั้นบ่
มาจาก แรงมากมาจากบ้านหนู
ไม่ถังนะแม่
เอาแรงแล้วปล่อยไว้สามสายเลยนะแบบนี้นะ
ถัง ตัวนั้นก็กักน้ำ
ค่ะเพราะว่าเอามาจากบ้านแล้วก็เอากะขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงมา
โอ้ ปาดแหงแท้ตอนนี้น้ำที่บ้านผมมันมีปัญหา น้ำไม่แรงแล้วก็อาบน้ำอุ่นไม่ได้เลย
จริงเหรอคะ
อาบน้ำเย็นตลอดเลยมีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่อาบน้ำน้ำเย็นไหม
เดี๋ยวถ้าเราไม่แทงก็
น่าจะมีปัญหาเรื่อง
เดี๋ยวแม่จะไปรูปรูปพ่อ
โอ้ลูกชายคนแบบสุดยอดขยันเลย
ให้เขาเอาวันละแถว
เห็นข้างหลังข้างหลังลอยๆยาก
เออเอาข้างหลังก็ได้ ได้หญ้า
คือบังคับได้
วันละล่อง
ยอดนะ
มีเข็มอันนั้นอยู่บ่
นะ โอ้แทงไปด้านหลัง
เข็มไม่มีค่ะพี่
สุดยอด ก็อย่านิ่มอันนี้ครับสาม สามหนุ่มนะครับค่าดอง คนละสามล้านก็เก้าล้านเตรียมเงินไว้เลยพี่พ่อ
อืม เดี๋ยวแม่จะดูก่อนเบิ่งมันมันเป็นอย่างมันคือ
น้องหวายมาน้องหวายมาเร็ว
ถ้ามันมีดินมีอันนั้น
น้องหวาย
อืมดินมันติด
น้องหวายมา
นี่นี่พ่อถ้าเรามาไอ้ทำแบบนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่นะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วไปไหนมาลูกไปไหนมา
ดินหรือน้ำไหวมาเทไม้ก็ได้
หนูไปไหนมาลูกว้าย ฮะไปไหนมา
นี่เดี๋ยวจิกจิกขึ้นละ
ว้า ย ลาไปใส่มา
ปกติอันนี้มันจะแรงกว่าเพื่อนนะเนาะพ่อ
เฮ้ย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 
น้ำเต็มถังเหรอคะนี่
กินฮอดกินฮอดกินฮอด
พ่อน้ำเต็มถังบ่
เต็ม ล้นขึ้น
อ๋อล้นเลย
ถึงไหนพ่อถึงสวนกล้วยใช่ไหมนั่นสวนกล้วยก็ใช่บ่
ฝั่งนู้น
บ่แม่นบ่
ไม่ใช่ ก็เลยทางขึ้นไปประมาณสอง
อ๋อสอง
พันคู่นั้น
อ๋อขั้นคู่น่ะบ่
อืม
โอ้จนนู่นบ่ถึงภูเขาเลยบ่
เออ
ถึงภูเขาเลย
ว่าไปลุงจิม
โอ้
อันนี้ก็สวนไผ่เหมือนกันนะนี่
ภูเขาไว้ให้ผมใช่พ่อ
เอาเลย
ภูเขานี่ผมเอาด้วย
ภูเขาให้ฟรีเลย
เออผมจะขึ้นไปอยู่ภูเขาดีกว่าไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลย
ไม่ได้ซื้อได้หาค่ะ
เออไปปลูกบ้านอยู่บนนู้นบนเขาเนี่ย
ภูเขาให้ลุงจิมไปอยู่ตรงยอดเลย
อยู่บนยอดแล้วผมก็ขี่กระเช้าลงมาเวลาจะมาหาพ่อใหญ่นิ่ม
อืมก็ดีนะ ขี่กระเช้าเลย
โอ้ยหัวคิดผมสร้างสรรค์ได้ทีเด้อ
นี่มันก็พุ่งแต่ตรงนี้มันไม่พุ่งนะพ่อ
โอ้หญ้าผมขึ้นเยอะแต่ว่า
อันนี้พ่อเอาเข็มแม่นี่จิ้มเลย
ว่าอยู่เอาเข็มมาเข็มมา
อันนี้ก็
อันนี้ได้ไหมเนาะเข็มกัด
อันนี้ก็ผ่าไผ่
ไหนเบิด
โอ้ได้ขัดเข็ม
ขึ้นแต่ว่าโอ้ยมีแต่ดอกหญ้าขึ้นเต็มก็ใช่ป่ะพ่อตรงไผ่นี่นี่ไผ่ป่านี่ก็ของเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
หนองน้ำน่ะใช่ไหมไม่ใช่ป่ะ
ห้องน้ำก็ของเรา
โอ้ หนองน้ำก็ใช่ สงสัย
อ๋อจิ้มแล้วนะพี่ ป๊าดคักแถบนี้
สงสัยของเราฉลาม
จิ้มไม่จิ้มไม่อ้าย จิ้มรูเดิมนั่นแหละ ใหม่ก็ได้เนาะ
มันก็บอกเข้าแล้วเนาะดู
อ๋อ ตรงนั้นไม่ต้องให้มันเอามาบ่รูที่มันไม่ใช่ไม่ต้องเอาเอาเฉพาะตรงไผ่บ่
เออก็นั่นแหละขนาดใส่
อืม เราอยากจะให้มันเปียกหมดแล้วก็จิ้มอีกเนาะเลาะๆไป
พอถ้าหมุนอันนั้นแล้วออก
อืมตรงไผ่ดีนะคะนี่ อันนี้คุณพ่อใช้เข็มจิ้มนะแล้วก็ออกแล้วค่ะนะคะ นี่หนึ่งแถวนี่โอเคนี่สวยมากเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะพ่อ เดี๋ยวเรายกออกเพราะว่าอันนี้ได้สองวันแล้วเราก็ไปเอาไปใส่แถวใหม่เนาะ
ใช่ตัวนี้
ยกออกไปเราเปลี่ยนเอาก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อเยอะ
หมุนออก
เพราะว่ามันหมุนได้เปลี่ยนได้ เอาล่ะ หัวเราะทำไมลุงจิม
เดี๋ยว โอ้ยน้ำ หาคนเอาน้ำมาขวดเดียว โอ้ยนี่บ่ซ่อมมาแล้วนี่ เอาเขาไปกินกาแฟดีกว่าพ่อ
<coughs>
นี่นะคะนี่นี่
ก็มาแล้วเปลี่ยนยางเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยน
หนูหวายหนูหวาย หนูหวาย
คุณลงอีกจักสองเม็ดน้ำมันสิมาบ่
นี่นะคะหนูหวายโอ้ยมานอนเฝ้าอะไรลูก ตอนนี้น้ำนะคะนี่ก็เป็นสายน้ำพุ่งเนาะทุกคน ก็พุ่งใส่ไผ่เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะโอ้สวยมากเลย ฝั่งนี้ยิ่งเอ่อชุ่มชื้นนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนี่นะคะอันนี้ก็ให้หรือเปล่า สงสัยพ่อหยุดนะเพราะว่าเขาได้หญ้าอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยมากค่ะนี่ สวยจริงๆเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ก็มันสะอาดสะอ้านก็ดูดีนะคะ ก็สวยงามเนาะ นี่ลูกชายมาได้หญ้านะคะนี่ ดวงอาทิตย์ตกแล้ว นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ